รีวิว TP-Link Archer NX 200 ดีไซน์มินิมอลแต่สัญญาณโคตรแรง ในคลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับเราเตอร์ Wi-Fi ตัวใหม่ค่ะสำหรับคนที่ชอบอะไรมินิมอลมินิมอลนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งในอุปกรณ์แต่งบ้านได้อีกด้วย กับตัวนี้เลยค่ะ TP-Link Archer NX 200 นั่นเองนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเขาปล่อยสัญญาณแรงมากๆ และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Wi-Fi 6 และเทคโนโลยี Mesh Wi-Fi ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเราเตอร์ที่จะทำให้เพื่อนๆเพลิดเพลินไปกับการใช้งานที่เร็วมากยิ่งขึ้น มาพูดถึงดีไซน์กันนะคะ ดูรอบๆเนี่ยจะเห็นได้เลยค่ะว่าเครื่องนี้เขาจะมีความขาวสะอาดตา ดูเรียบง่ายและก็ทันสมัยนะคะ ซึ่งรูปทรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความโค้งมนนั่นเองค่ะ ซึ่งขนาดของเขานะก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะครีมมองว่าถ้าเอาไปวางตรงส่วนไหนของบ้านหรือติดผนังอะไรเงี้ยก็ไม่ดูเกะกะนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นตัวปล่อยสัญญาณได้แล้ว เขายังเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์แต่งบ้านได้อีกด้วยค่ะ ด้านหน้าของตัวเครื่องนะคะ เขาจะมีไฟ LED แสดงสถานะการใช้งานของเราเตอร์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเช็คสถานะการใช้งานของตัวเครื่องได้ง่าย ๆ เลยค่ะ มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาย WAN LAN แบบกิกะบิตนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนน่าจะชอบกัน เพราะว่าการจัดวางเรียงพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยเป็นระเบียบแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีช่องไว้ใส่ซิม 4G แล้วก็ 5G ค่ะ เพื่อเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแบบไร้สายโดยตรงนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ ซึ่งโดยรวมแล้วนะคะเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบคลุมการใช้งานเลยคิมไลท์เลยค่ะ มาดูในส่วนของสเปคเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น 5G CPE router นั่นเองค่ะ ว่าแต่มันคืออะไร ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเราเตอร์ Wi-Fi ค่ะ ที่สามารถที่จะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดนะคะ ออกมาเป็นสัญญาณ Wi-Fi ได้ด้วยนั่นเองค่ะ เห็นเครื่องเรียบๆเบาๆแบบนี้แต่บอกได้เลยนะว่าเขาปล่อยสัญญาณแรงมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขารองรับสัญญาณ 5G ขั้นสูงค่ะ ด้วยความเร็วดาวน์โหลดที่สูงสุดถึง 4.67 กิกะบิตเลยนะคะทำให้เราสามารถที่จะดูหนังด้วยความละเอียดสูงๆ ดาวน์โหลดไฟล์ได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงยังสามารถประชุมออนไลน์ได้อย่างลื่นไหลด้วยค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยี AX 1008 Dual Band Wi-Fi 6 ค่ะ ที่มีการรับส่งข้อมูลนะคะ 1,201 เมกะบิตบนคลื่น 5G แล้วก็ 574 เมกะบิตนะคะ บนคลื่น 2.4G นั่นเองค่ะ ทำให้สามารถรองรับการใช้ปริมาณได้แบบมหาศาลเลยค่ะ อีกทั้งยังมีเทคโนโลยี Mesh Wi-Fi ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเพลิดเพลินไปกับการใช้งานที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ Wi-Fi ของเขาเป็นชื่อเดียวเลยค่ะทำให้ง่ายต่อการเชื่อมต่อแบบสุดๆสำหรับการตั้งค่าการใช้งานก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆค่ะ เข้าไปใช้งานผ่านหน้า web interface หรือว่าแอป Theater นะคะ ก็สามารถที่จะ จัดการการตั้งค่าระบบควบคุมค่ะ หรือว่าจัดการการเข้าถึงเครือข่ายได้ง่ายๆ ผ่านอุปกรณ์ iOS หรือว่า Android ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ สิ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ อย่าง TP-Link รุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีแอป Tether ค่ะ ที่ช่วยอัปเดตเฟิร์มแวร์อัตโนมัติของเครือข่ายได้ค่ะ ก็จะได้ทั้งประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัยด้วย สรุปง่ายๆเลยนะคะว่า TP-Link Archer NX 200 ตัวนี้เนี่ยเป็นเราเตอร์ Wi-Fi 5G ค่ะ ที่มีดีไซน์สวยมินิมอลนะคะ การใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนยุคใหม่ค่ะ กับสัญญาณที่แรงเสถียรนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานได้ง่ายด้วย ใครที่กำลังมองหาเราเตอร์ดีๆ สักตัวครีมก็ขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ในราคา 6,990 บาทนะคะ ที่สำคัญรับประกันให้เลย 3 ปีแบบจุกๆ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th นะคะ หรือว่า Line @jibonline ค่ะ สั่งครบ 3,000 ส่งทันทีภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ